ต่อไปเรามาดูวิธีการเซตค่ากันนะครับ วิธีการเซตอุณหภูมิครับก็คือ กดเซตค้างเอาไว้ จะขึ้น เอช ห้า เอช ห้า ครับ กดเซตอีกทีหนึ่งก็เป็น แอล ห้า กดอีกทีหนึ่งก็เป็น ดี หนึ่ง นะครับ กดอีกทีหนึ่งก็เป็น พี ที ซี เอ นะครับ แล้วก็ เอช ซี เอช ซี เนี่ย เลือกเป็น H ถ้าเกิดต้องการเพิ่มความร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการลดความร้อนก็เลือกเป็น C นี่ผมจะเลือกเป็น H นะครับ ต่อไป เอช ห้า เนี่ยเลือกให้เป็น maximum เลยก็คือ แปดสิบห้า นะครับ ส่วน แอล ห้า ก็เลือกเป็น minimum คือลบลบสี่สิบนะครับ ดี หนึ่ง ก็คือผลต่างอุณหภูมิผมจะให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ต่อไป พี ที ผมจะให้เป็น ศูนย์ นะครับ ซี เอ ก็จะเป็นค่า ศูนย์ นะครับ เอช ซี ก็เป็น H นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวเซตสองกันบ้าง เซตสองก็คือกดเซตค้างเอาไว้ เอช พี นะครับ ผมจะเลือกให้มันเป็น H นะครับ ซี พี เนี่ยผมก็ให้เป็น ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ ดี สอง เนี่ยผมก็ให้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วน พี ที ผมให้มันเป็น ศูนย์ ซี เอ ก็ให้เป็น ศูนย์ นะครับ ส่วน เอ พี เนี่ยผมเลือกให้เป็น ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ซี ยู เนี่ยผมเลือกให้เป็น C นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนต่อไปวิธีการเซตอุณหภูมินะครับ กดเซตเป็นหนึ่งที เลือกอุณหภูมิที่ต้องการให้มันทำงานนะครับ สมมติต้องการให้มันทำที่ สามสิบ สามสิบสอง ก็เลือกไว้ที่ สามสิบสอง นะครับ รอจนกว่าจะหยุดกระพริบ อ่า ตอนนี้อุณหภูมิคือ ยี่สิบเก้า เราต้องการให้ความร้อนถึง สามสิบสอง พอถึง สามสิบสอง ไฟก็จะดับนะครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์นะ ผมจะเอามือจับกำกุมไว้ให้มันได้ สามสิบสอง แล้วดูด้วยว่า หลอดไฟจะดับหรือเปล่า สามสิบ แล้วนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง หลอดไฟก็ดับนะครับ พอตกไปถึง สามสิบเอ็ด หลอดไฟก็จะติดนะครับ ต่อไปความชื้นตอนนี้คือความชื้น ห้าสิบเก้า ผมเซตไว้ความชื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะลองเซตความชื้นไว้ที่ สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอความชื้น หกสิบ ให้ไอตัวพ่นความชื้นนี้ทำงานนะครับ จนถึงความความชื้น หกสิบ ให้มันหยุดนะครับ ตอนนี้ความชื้นมัน หกสิบเอ็ด เดี๋ยวผมให้มันเป็น เจ็ดสิบ เลย ความชื้น เจ็ดสิบ มันถึงจะหยุดนะครับ ถ้าเกิดความชื้นน้อยน้อยกว่า หกสิบห้า เนี่ย ตัวนี้ก็จะทำงาน เดี๋ยวเราให้มันดับ นะครับ ตอนนี้ความชื้น ห้าสิบเก้า ตัวนี้ก็ตัวพ่นหมอกก็จะทำงานครับ ทำไปเรื่อยๆจนความชื้นจนถึง เจ็ดสิบ นะครับ ผมจะเอามือจับ เพื่อให้ความชื้นมันสูง พอถึง เจ็ดสิบ ปุ๊บ ดับเห็นไหมครับ ตัวพ่นหมอก พอความชื้นตก ผมเอามือปล่อย ความชื้นตกเหลือ หกสิบห้า ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ทำงานแล้วครับ เผลอหกสิบห้าทำงาน ผมเอามือจับให้ขึ้นไปถึงเจ็ดสิบ มันก็จะดับถูกไหมครับ อุณหภูมิก็เหมือนกัน ตอนนี้อุณหภูมิสามสิบเอ็ด ผมก็เอามือจับไปเป็นสามสิบสอง ไฟก็จะดับ ถูกไหมครับ ดับแล้ว เอามือจับความชื้นให้เป็นเจ็ดสิบ ตัวทำความชื้นก็จะดับ ดับ ดับหมดแล้วเห็นไหมครับ ก็หลักการแค่นี้เองครับ ลองไปต่อดูไม่ยากนะครับ ก็แต่ว่าต้อง ต้อง อ่า ทำเรื่องเกี่ยวกับ ต่อสายไฟเป็นนิดหน่อย เครื่องนี้ต่อไฟยากครับ แต่การเซตค่าการเซตอะไรนี้มันก็ไม่ยากครับ